ภายหนึ่งนาทีหนอนตายเกลี้ยงเลย ฉีดพ่นได้กับพืชผักทุกชนิดเลย เราก็จะไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกำจัดพวกเพลี้ยหนอนแมลงต่างๆนะคะ พวกมดค่ะหนอนผีเสื้อนะคะที่
เราก็เตรียมน้ำไว้นะคะหนึ่งลิตรนะคะยายปังก็เทออกมา จะเอามาผสมน้ำยายาล้างจานจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีเกลือเนาะยายปังก็จะใช้สองอย่างค่ะ เราก็จะมาดูส่วนผสมเนาะ เราก็จะใช้น้ำยาล้างจานนี่ค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะเลย นี้ยายปังก็จะผสมข้างนอกให้ดูก่อน ต่อมายายปังก็จะใช้เกลือนะคะ นิดนึงค่ะ แค่นี้ก็พอ ประมาณ หนึ่งช้อนชา ใส่ไปเลย แล้วก็คน ให้เกลือละลายนะคะ เราก็เตรียมที่ฉีดพ่นเอาไว้นะคะ เราก็เทใส่ไปเลย เขย่าส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันให้ดี แค่นี้เองนะคะ ฉีดพ่นได้เลยค่ะ ฉีดพ่นได้กับพืชผักทุกชนิดนะคะ เราก็จะมาฉีดพ่นกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ฉีดลงไปเลย มาดูต้นนี้นะคะ นี่ตัวหนึ่ง เพิ่งมองเห็นนะคะ ฉีดไปเลย ฉีดทุกต้นเลยค่ะ มะนาวที่ปานปลูกไว้เนี่ยค่ะ กำลังติดนะคะ ต้นนี้จะเป็นต้นส้มซ่านะคะ ในกระถางเนี่ยค่ะ ฉีดไว้เลย แมลงก็ชอบมากเหมือนกันนะคะ ต้นส้มซ่าเนี่ยค่ะ ใบเขาจะหอม พริกนะคะ ฉีดเลยค่ะ ใบหยิกใบงอนะคะ ใบกะเพรานะคะ ฉีดพ่นได้เลยค่ะ เราก็จะมาดูตัวหนอนที่ยายปานฉีดพ่นไปนะคะ นี่ก็ ฟองที่ น้ำยาล้างจานยังติดค้างอยู่เลยนะคะ ประมาณหนึ่งนาทีแค่นั้นนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ ตัวหนอนตาย ตายเลยนะคะ มาดูอีกตัวหนึ่งเนาะที่ยายปานฉีดไว้ค่ะ อันนี้ตัวใหญ่ๆเนี่ยค่ะ ตายเหมือนกันนะคะ ตายเกลี้ยงเลย ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูต้นที่ เขาซ่อนตัวอยู่ ตัวเล็กๆนะคะ ตัวนี้ก็ตายเหมือนกัน ยายปานเอาไม้เขี่ยให้ดู เนาะ เห็นไหมคะ ตายเหมือนกันเลย นี่ค่ะ ตายหมดเลยนะคะ ฉีดพ่นป้องกันเอาไว้เลยค่ะ ตายทั้งสามตัวเลยเนาะ เนี่ยค่ะ เราเอาตัวหนอนของเราออกแล้วนะคะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ กลัวต้นไม้ตายใบไหม้นะคะ เราใช้น้ำรดตามได้เลยนะคะ
อยู่ที่ต้นไม้ของเราด้วยนะคะ ต้นเล็กต้นใหญ่เนาะ ใบหนาใบบางด้วยนะคะ เราต้องดูด้วยค่ะ แต่ส่วนมะนาวนี้ใบเขาจะหนา เราไม่ต้องใช้รดน้ำตามก็ได้นะคะ หรือท่านผู้ชมกลัวต้นไม้ใบไหม้นะคะ เราก็ใช้น้ำรดตามได้ค่ะ ก็ลองไปทำใช้ดูนะคะ สูตรง่ายๆค่ะ น้ำยาล้างจานนะคะ กับเกลือให้ต้นไม้ของเรานะคะ ไม่มีแมลงมารบกวนนะคะ ต้นไม้ของเราก็จะแตกยอดแตกใบใหม่ ออกมางามนะคะ ลองทำใช้ดูค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณ สวัสดีค่ะ